Fashion Today เลยค่ะใครที่อยากจะเป็นนางแบบเหมือนอุ๋ยนะคะ
พี่หมี
หรือว่าน้องๆข้างหลังเนี่ย <laughs> ไม่ต้องรออีกแล้ว เพราะตอนนี้โอกาสมาถึงคุณแล้วใช่ไหมจอย
พี่อุ๋ยจัดเต็มเลยนะพี่อุ๋ย
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะ เรามีเป็น top model เลยนะคะ
ช่างหลบไม่วิ่ง
รวมทั้งเป็นผู้ฝึกสอนเดินแบบด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับพี่ลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ลูกหมีคะอุ๋ยรู้สึกว่าการเป็นแบบนี้มันเมื่อยเหลือเกิน
ต้องอดทนนะคะกว่าจะได้ความสวยมา
เอาเหรอคะ
เรารู้จักพี่หมีดีอยู่แล้ว แต่ว่าให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ค่ะ แนะนำตัวกันดี
ได้
ค่ะว่า
กว่านะ
ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
คะ
ได้ค่ะ
คะ
ค่ะ ชื่อไนซ์ค่ะ วาสินีวีรพงศ์ค่ะ
น้องไนท์
ค่ะ
ชื่อพวงนะคะนฤมลเรืองกิจรัตนาคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อจิรัชยากุยค่ะนานาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อจิ๊บค่ะสิริรักษ์รัศมีค่ะ
แล้วก็สุดท้าย
น้ำเงินค่ะ ตะวันวาดสัตว์พนิชค่ะ
กลับมาคุยกับคุณครูบ้างดีกว่าพี่ลูกหมีของเรา <laughs> ถ้า
คือเราขอเลือกที่จะไม่ยืนนะคะ
เราก็เลือกนั่งค่ะ
ยืนนี่จะเห็นความแตกต่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ คืออันนี้ก็ต้องขอถามเลยถามแบบบ้านๆเลยนะคะ
ค่ะ
นางแบบเนี่ยจำเป็นต้องสูงยาวเข่าดีทุกคนไหมคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนที่มีรูปร่างเพรียวค่ะเป็นเพรียวคือ
ค่ะ
อันนี้สำคัญ
อย่างค่ะ
หุ่นดีอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือถึงจะตัวเล็กแต่ก็ต้องเพรียวไว้ก่อน
พี่หวาน
ค่ะ
คือ
เอาได้อยู่นะ
จะไม่มี
แต่อุ๋ยได้ไหมอย่างนี้ยังอุ๋ยได้ไหมคะพี่หมี
อย่าง ได้อยู่ค่ะได้ค่ะได
ได้เนาะ
อุ๋ยว่ามากกว่านั้นต้องเป็นความมั่นใจอันนี้อุ๋ยเข้าใจถูกไหมคะ
้ ค่ะใช่คือมันเป็นความมั่นใจที่ถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะ
บางทีเนี่ย <laughs> จริงๆเพราะบางทีการที่เรามั่นใจแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผิดๆเนี่ยบางทีมันทำให้เราดูไม่ดี
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อนี่ต้องมาเรียนกัน
มันสามารถปรับได้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วการเรียนการสอนเนี่ยมันก็อิงไปกับเรื่องของชีวิตประจำวันคือมันไม่ใช่ว่ามาเรียนแล้วต้องเป็นโมเดลอย่างเดียวตลอดเวลาแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราอิงให้เขาว่าชีวิตประจำวันเราสวยๆอะค่ะ
คือมีบุคลิกภาพที่ดีแล้ว VR Model เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่หมีได้ยินมานานแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกันยานี้ครบ7 ปีเต็มค่ะ
โอ
อุ้ยนาน
ใช่ ค่ะ
้
มาก
นานมากค่ะก็สอนทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่
อ๋อ
ก็คือเป็นคุณครูเต็มรูปแบบเลยในการสอนเดินแบบแล้วก็บุคลิกภาพ
เป็นครูใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสอนเดินแบบแล้วก็
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่ทุกคนจะไม่ค่อยทราบคือเรื่องของการอบรมองค์กรต่างๆหรือบริษัทต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่อบรมด้วยค่ะบางที
คะ
อ่า
ก็จัดกลุ่มมา20 คนหรือว่า
ค่ะ
ก็อบรมให้
ใช่หรือว่าบริษัทก็อบรมแต่ละแผนกอะไรเงี้ยค่ะก็ไปอบรมด้วย
ค่ะ ในเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าไม่ใช่แค่นางแบบเท่านั้นนะคะวันนี้คุณผู้ช่มเนี่ยสามารถจะมีโอกาสบุคลิกภาพได้ดีขึ้นด้วย
ใช
ใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ถามน้องๆบ้างดีกว่ามาว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่
อ๋อ
VR Model
แต่ละคนใครดีเอ่ย
เออ รู้เลยจ้ะ
ค่ะก็สำหรับไนซ์นะคะก็คือด้วยความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนางแบบ
อยากจะยืนข้างๆแต่ไม่กล้า
อยากจะมีโอกาสที่ได้เข้าสู่วงการ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบว่าพี่ลูกหมี
ค่ะ
ซึ่งเป็นนางแบบชื่อดังค่ะได้เปิดสอนที่สถาบัน VR Model ก็เลย ตัดสินใจมาเรียนดู เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นการฝึกตัวเองทั้งการโพสต์การเดินเพื่อให้เป็นนางแบบ แล้วก็มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการได้
ค่ะ อ่า
ค่ะแล้วน้องน้ำเงินล่ะคะเพราะอะไรถึงมาเรียนคะ
ก็
น้ำเงินอยากเป็นนางแบบอะค่ะ
นี่เห็นไหมเขาชัดเจนเขาชัดเจน
ค่ะอ๋อชัดเจนเออ
ค่ะ ยังไม่เผานักเรียนนะคะอันนี้ให้นักเรียนพูดก่อนเพราะแต่ละคนที่เผาได้หมดเลย
อ่า อ๋อจริงเปล่า
ว้าวเห
ยังไง
อยาก
รอ
คะ
เป็นนางแบบ
แล้วก็ปรับบุคลิกภาพตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคน เราสูงนะคะสูงกว่าเพื่อนแล้วแบบรู้สึกว่าหลัง
ชอบเดินหลังค่อม
โอ
ค่อม
ใช่ไหม
ต้อนแรกไม่สวยแบบนี้ค่ะ
หลายๆคนเป็น
นี
จริงเหรอ
ตอนนี้มาเป็นผู้
่
คะ
จัดการลูกหมีแล้วนะ
เออจริง
ทำไมอ่ะ
จริงๆคือก็คือพอสนิทกันก็เลยมาทำงานด้วยกันด้วยอันนี้ส่วนตัว
เหรอ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยพอวันแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยแววเขามาเลยหรือเปล่าหรือ
อ๋อ
แวว
เราเนี่ยเป็นผู้ขัดเกลา
ต้องขัดเกลา
เหรอเพราะเรารู้สึกว่าน้องเขาก็สูงนะเราเห็นเราก็รู้สึกว่าไปเป็นนางแบบเถอะอะไรอย่าง
<laughs> เออ ใช่
ต้องให้น้ำเงินพูดด้วยตัวเองว่าพี่ลูกหมีจะชอบเรียกน้ำเงินว่าอะไรไปทำอะไร
นี้ ว่าอะไรคะ
ก็เวลาเดินแรกๆใช่ไหมคะจะเดินไม่สวยค่ะบอกว่า
ค่ะ
ไปเก็บแชร์แถวบ้านแล้ว
ทำไมอ่ะเดินยังไงอ่ะเก็บแชร์
โหด
เก็บแชร์คือยังไงคะอธิบายนิด
ยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะพี่หมี
คือน้ำเงินเขาสวยนะคะแต่เขาเป็นคนไม่มั่นใจไงฮะแรกๆ
นึง ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเขายังแบบห่อไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือน
เวลาเดิน
อ๋อ
เวลาเขาเดินเนี่ยเขาก็จะหนีบๆอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบว่าหนีบ
อ๋
ใช่หนีบ
สมุดไปเก็บแชร์
ออ๋อ
หนีบใช่หนีบเหมือนหนีบกระเป๋าอันนึง
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนะ
แล้วเราก็จะชอบเรียกแกล้งเขาอะว่า
ไปเก็บแชร์เห
อะไรอย่างนี้
เก็บแชร์เหรออะไรอย่างเงี้ย
รอ ตอนนี้ไม่แล้วใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นิดหน่อยบางทีลืมตัวอะไร
เอามีจริงๆด้วยอ่ะ เออไม่น่าเชื่อแสดงเออ
ใช่แต่น้ำเงินโชคดีทำงานเยอะช่วงนี้ได้ทำงานเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือชั่วโมงบินนะคะ
ชั่วโมงบิน
ใช่เพราะ
จะมีเยอะขึ้น
เยอะ
ว่าน้องๆแต่ละคนมีโอกาสได้เดินแบบเดิน fashion โชว์ด้วยใช่ไหมคะพี่หมี
เดินจริงๆหรือยังคะ
เดินเดินจริงๆค่ะส่วนใหญ่เดิน
ทุกคนเลยไหมอ่ะ
ค่ะ
หรอ
แต่ถ้ามาเรียนเราไม่ได้การันตีว่าจะได้เดินแบบทุกคนค่ะแต่เป็นช่วงจังหวะมากกว่าว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเหมาะกับอะไรมากกว่าบาง
อื
ค่ะ
คนเป็นดาราเยอะแยะเลยในโรงเรียนเรา
ม อ๋อ
จริงเห
เหรอค
จริงๆค่ะ
รอ
ะ
จอยไม่รู้
เช่น
นี
เลยเหรอ
เช่นใค่รบ้างเช่นใครบ้างบอกได้ไหม
เออ
คุณแซมมี่ก็เรียนกับโรงเรียนเรานะคะใช่
อ๋อจริงอ่ะ
อ๋อเรียนก่อนที่จะเป็นดารา
แซมมี่ ใช่ก่อนจะประกวดไทย
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ซูเปอร์โมเดล
รู้งี้เรียนมาตั้งนาน
ใช่
เออเรียนแล้วเขาได้ด้วยอ่ะ
แล้วว่า อะไรอ่ะ
เรียน
เออ
การันตีนะว่าสวยจริงๆ
โอ
จริง้อ่ะ
นะ
เอานี่ดีกว่าน้องหัวดีกว่าคน
ถามน้องใช่
ขอไม้หน่อยค่ะขอไม้นิด
นี้เด็ดคนนี้เด็ด
เป็นยังไงบ้างคะผ่านเวทีไหนมาแล้วบ้าง
นึงนะคะ เออได้ไปเดินที่ไหนทำอะไรบ้างเอ่ย
เออ
ก็ถ้าล่าสุดก็เดินกับพี่ลูกหมี
โอ้เหรอ
งานอะไรจ๊ะงานอะไร
ทุกเวทีแล้วเดี๋ยวนี้เดิน
ทุก เป็นซิปเปอร์กันเลย
ที่สตูดิโอ61อะค่ะเป็น
ค่ะ
งานของ
อืม
young designer ที่เขาประกวดกัน
ค่ะ
อ๋
นะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมจัด
โอ้
fashion โชว์
ครั้งแรกในชีวิตเลยไหมสำหรับ
อตื่นเต้น
ไม่ค่ะไม่
การเดิน fashion โชว์หลายงานแล้ว
หรอโอ้เห็นไหมมืออาชีพนี
เรียนกับพี่ลูกหมีมา 2 ปีแล้วอะค่ะ
กี่ปีนะคะ
่
2 ปีค่ะ 2
นะ
2 ปี
ปี
คะ
เรียนแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองยังไงบ้างเรียนมาตั้ง2 ปีแน่
ก็จริงๆเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองต้องบอกก่อนแล้วก็อยากเป็นนางแบบแล้วก็จริงๆคำตอบก็คล้ายๆทุกคนเลยก็คือรู้ว่าพอพี่หมีเขามีโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ช่วยสอนเดินแบบปรับบุคลิกภาพนะคะ
ค่ะ
ก็ยิ่งแบบเพิ่มความมั่นใจ
ใช่ไหม
มีอะไรที่แบบตัวช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ความฝันเป็นจริงมากยิ่ง
ค่ะ
แม่พระของนางแบบ
ขึ้น
จริงนะค่ะ
ใช่หัวเนี่ย
ค่ะ
หัวเนี่ยจะบอกว่า success มากๆเลยทุกเวทีตอนนี้เดินเยอะกว่าลูกหมีอีก
อัน
จริงเหรอ
จริงๆเรื่องจริงๆ
นั้น
พี่หมีคะอย่างนี้เขาจะถือว่าเขาแย่งงานเราไหมคะ
เรื่องจริงๆไม่เป็นไรยินดียินดียินดี
เราต้องเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เนาะ
ใช่คือใช่คือหัวเขาน่ารักไงฮะแล้วก็
ค่ะ
พี่ๆ organize ในวงการเนี่ยเขาก็ใช้งานหัวบ่อย
อ่า
คือเขาก็จะแบบ คือ character เขาได้แล้วเขาก็เป็นได้ตำแหน่งของกสิกรด้วยอ่ะฮะ
อ๋
อ๋อ
ใช่แล้วเขาก็มาเรียนอะไรต่างๆคือเขามีความตั้งใจแล้วเขาก็ค่อยๆ
อ
ค่ะ
เป็นค่อยๆไป
ค่ะอ่ะอีกสองคนยังไม่ได้คุยเลยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ นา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  ตอนนี้เดินอยู่
มาเรียนกับพี่ลูกหมีเนาะ
กำลังเรียนคอร์สนี้ปัจจุบันอยู่เลยค่ะนานา
กำลัง
ค่ะ
ใช่
ทำไมถึงมาเรียนกับพี่ลูกหมีอะคะ
ยังไม่ ก็เหมือนกับทุกคนค่ะอยากเป็นนางแบบค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ขี้อายไม่มีความมั่นใจในตัวเองแบบเยอะมากค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยโทรมาปรึกษาพี่ลูกหมีอะค่ะ
ครูดุไหมอะครูคนนี้ดุไหม
ค่ะ โอ้โห
จริงๆไม่ดุนะคะคือโทรมาครั้งแรกแล้วพี่ลูกหมีพูดแบบเป็นกันเองมากค่ะก็เลยทำให้เราแบบเหมือน
ค่ะ
โอเคสบายใจแล้วก็อยากมาเรียน
สบายใจใช่ไหม
อ่าอ่า
นี่แล้วเป็นอย่างนั้นไหมคะณบัดนี้
ก็เป็นอย่างนี้นะคะเป็น
นี่เป็น ฉายาไหมคะ
พี่ลูกหมีใจดี
ใจดีใจดีมากค่ะ
ดุจริงๆแล้วการสอนจริง
ใจดี ดุ
ๆ
ต้อง
เหรอ
แล้ว
เข้มงวดนะ
คือดุค่ะจริง
อ๋อเหรอ
ๆ แล้วลูกหมีสอนดุมาก คือดุแบบค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่นานาเนี่ยน่ารักคือ
ค่ะ
นานาเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของนางแบบโอเคใช่ไหมคะแต่ว่าที่เขามาเรียนช้าเนี่ยคือเขาสวยตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านก็จะแบบแนะนำให้มาประกวดนู่นเขาไม่ยอมประกวด
อืม ขี้อาย
เนาะเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
แต่ก็เป็นเร็วมาก
ม
อ่า
เห็นมาจะมีความตั้งใจอยู่แล้วสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆจิ๊บก็อยากเป็นนางแบบเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> จริงๆเคยเจอพี่ลูกหมีมาก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ทราบว่าพี่เขาเปิดโรงเรียนแต่ว่าคือตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาเรียน
อืม อ๋อ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็เออตัดสินใจละโอเคเราต้องเริ่ม
ค่ะ
ใช่
แล้วล่ะอย่างเงี้ย
ค่ะเรียนมานานหรือยังคะ
เรียนแล้ว
คลาส
เพิ่งเรียนเหมือนกัน
ปกติค่ะตอนล่าสุดกำลัง
ล่าสุดนี้เลย
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ค่ะจิ๊บ
แต่ทุกคนเวลามาเดินด้วยกันเหมือนแบบเป็นนาง
ก็คือไม่นานนะสิ
ใช่
แบบด้วยกันหมดเลยโปรหมดเลย
คือต้องแบบเหมือนแบบก่อนมาเดินเนี่ยก็จะบอกเขาว่าควรจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจะชัดเจนนะคะคือ
ทุกคน
เวลาลูกหมีสอนเนี่ยคือลูกหมีพูดตรงๆง่ายๆแต่ทุกคนจะแปลสารไปอีกแบบหนึ่งคือจะ
ค่ะ
ค่ะ
กลัวไงคะแต่ก็
อืม
อย่างจิ๊บเนี่ยจริงๆอยากจะพาไปต่างประเทศกำลังจิ๊บ
อ๋อ
กับไนซ์เนี่ยอยากพาไปต่างประเทศเพราะเขาสูง
เห็นไหม อ๋อ
จิ๊บนี่คือมาวันแรกเนี่ยไม่สวยแบบนี้นะคะจิ๊บ
อันนี้
แล้วทำยังไงให้เขาสวยขึ้นน่ะ
ทำยังไงบอกเร็วจิ๊บ
ทำยังไงคะทำยังไง
ทำยังไงอะ
ทำยังไง
เปลี่ยนนิดเดียวเองใช่ไหม
ก็พี่หมีใช่ค่ะ
เปลี่ยนนิดเดียวเอง <laughs> ต้องมาเรียนกับลูกหมีถึงจะบอก
อ่าใช่ไหมคะ
อ๋อคือมีเคล็ดลับที่ทำให้ทุกคนดูสวย
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ขึ้น
แต่ละคนเนี่ยจริงๆนะคะจิ๊บเขาเปลี่ยนแค่จุดจุดเดียวเล็กๆด้วยซ้ำแล้วเขาสวยเลย
คะ ค่ะ
อ๋อนะคุณครูช่วยได
นี่เห็นไหมก็มี คุณผู้ชมนะถ้าอยากรู้นะจริงๆเรามี
้
VTR ให้ชมกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นการแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในคลาสที่โรงเรียนก็มีสอนการแต่งหน้าด้วยแล้วก็
ค่ะ
อ่า
แต่งตัวด้วย
อ่างั้นไปชม VTR เลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่แค่การเดินนะคุณผู้ชม
อ๋อนี่
ดูสิคะ
ก็คือให้ครูมาสอนเนี้ยเหรอคะพี่ลูกหมี
อาจจะปรับอะไรแค่นิดเดียวอย่างที่บอกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอย่าง ได้คุณเอกค่ะบุรีเอกค่ะมาช่วยสอนให้เป็น
ค่ะ
makeup artist ชื่อดังอยู่แล้วค่ะ
คือให้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองสวยตรงไหนเด่นตรงไหน
อย่างการแต่งที่เรียนแต่งหน้าก็คือเพราะว่าน้องๆจะได้เรียนรู้
อ๋อ
basic ของการแต่งหน้าตัวเองมากกว่าค่ะ
อ๋อคือน้องๆจะได้แต่งหน้าตัวเองเป็น
ใช่แต่งหน้าเป็นคือออกจากบ้านเนี่ยเป็นสังคมก็คือบางคนมาเรียนเนี่ยไม่ค่อยแต่งหน้ากัน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะให้เขาแต่งหน้าตามวัยของเขา
ค่ะ
ค่ะแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหแต่งหน้าเยอะแยะมากมาย
แต่เยอะอ๋อ
ค่ะ
แต่คือให้รู้ว่าอ๋อการแต่งหน้าเป็นยังไงพี่เอกเขาก็จะสอนตั้งแต่แบบ คลีนหน้าจนแบบรองพื้นสีไหนเหมาะกับเขาเขียนตา
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้จะสวยเหมาะกับเขาคือเหมาะกับเขาไปเลยใช
อ๋อแต่ละคน
ของผู้หญิงเราถ้าจะให้ดูดีมันก็ต้องแต่งหน้านิดนึงเนอะ
่ ใช่
ใช่
เวลาออกไปข้าง
แต่งหน้าค่ะ
ใช่
นอกอ่ะ
ใช่ใช่
นะคะ
คือบางคนแบบ มัวแต่บอกว่าขี้เกียจช่างมันเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่างมันเถอะ
หรือสวยอยู่แล้วเงี้ยไม่ได้นะจริงๆ
มันก็ไม่ มันไม่ได้มันต้องนิดนึงค่ะ
หรือก็แต่งค่ะไปซื้อจงซื้อโจ๊กก็แต่งนะ
นะ
จริงเหรอ
ตอนตีสี่ตอนตีสี่ใช่ไหม
เมื่อกี้มายังไม่เห็นแต่งเลยอ่ะ
อันนี้ก็เลยอยากจะถามเผื่อคุณผู้ชมด้วยเผื่อตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้โอ้โหหลายคนเนี่ยลุกขึ้นมายืนดูหน้าจอแล้วเพราะมั่นใจ
มั่นโพท่าเลย
ฉันอยากเป็นนางแบบต้องทำอย่างไรมาเรียนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ vrmodel.com นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าความที่เรามาถึงเราอยากเป็นนางแบบเลยลูกหมีก็จะบอกน้องๆทุกคนนะคะ
อืม
ค่ะ
เราเริ่มต้นที่ว่าเราอยากสวยในแบบของเราก่อนดีกว่าแล้วก็
ค่ะ
อืม
step ต่อไปมันจะง่ายขึ้นการ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นนางแบบก็จะง่ายขึ้นคือเวลาที่มาเรียนเนี่ยหรือว่าเราบางทีเรามัวแต่แบบไม่กล้าไม่พร้อมเนี่ยเชื่อไหมคะแต่ละวันมันเสียโอกาสไป
อืม
อ
ถูกต้อง
บางที
ืม
การที่เราแบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันก็จะเสียโอกาสลูกหมีเชื่อว่าความสวยมันไม่ได้รอใครค่ะ
ค่ะ
แน
ค่ะ
เราต้องควรที่จะแบบดูแลตัวเองหรือตอนนี้เราอาจจะ30-40บางทีก็ยังต้องดูแลตัวเองต่อไปค่ะ
่ ใช่ค่ะ
คือมันอย่าไปหยุดนิ่งเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
พอเราสวยแล้วเนี่ยความมั่นใจมีใช่ไหมคะโอกาสต่างๆจะเข้ามา
อื
ค่ะถ้าเราอายุเยอะแบบสัก40อย่างเงี้ยอยากเรียนได้ไหมพี่ลุงหญิง
ม
ได้
ไม่จำกัดใช่ไหม
นะคะได้ค่ะ
อายุเยอะสุดที่เรียนคือเท่าไหร่
เออที่เรียนเท่าที่เห็น
ที่อายุเยอะสุดเหรอคะประมาณ38
อ่
อื
ค่ะใช่
าเห็นไหม
แล้วแต่ก็มีส่วนตัวค่ะมาเรียนแบบโทรขอเรียนส่วนตัวก็มีจะอายุเยอะๆก็มี
ม นี่
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะใช่
ก็คือตอนนี้เปิดสอนอยู่ด้วยทุกคอร์สพี่ลูกหมีสอนเองเลย
สอนเองส่วนใหญ่สอนเองหมดเลยใช่ค่ะ
อื มอยู่แถวๆไหนคะเผื่อคุณผู้ชมจะ
อยู่ที่ตรงห้วยขวางค่ะคอนโดยูดีไลท์ค่ะ
อืม แน
อ่
ใช่
่นะคะ
า
ค่ะ
หาไม่ยากนะคะยังไงก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นี้นะคะ
หาไม่ยากค่ะ ใช่ ค่ะ
VR Model เนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ลูกหมีนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันแล้วค่ะ
อุ๋ยอยากเป็นนางแบบใช่ไหมเป็นนางแบบต้องหุ่นดี
อ๋อนิดนึง อ๋อเหรอดี
แบบนี้ค่ะแบบ
อ่า
อะมา
นี้ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงหน้าค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะพี่ลูกหมีที่
ค่ะ
ค่ะ
จะมาแบบว่าแนะนำคุณผู้ชมเคล็ดลับหุ่นดีค่ะแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
อื ม ค่ะ งามอ่ะ
Fashion in Style. Fashion in Style.